ส่วนตรงนี้ จะเป็นการเดินเท้า ประมาณสองกิโลกว่าๆหน่อยๆ ในการเชื่อมระหว่าง จุดเอ่อกางเต็นท์ กับทุ่งแอดบัวสวรรค์ฝั่งนี้เป็นทุ่งแอดบัวสวรรค์ทางขึ้นของ อำเภอเทพสถิตทางเข้าบ้านทรัพย์มงคล แต่ถ้าฝั่งนู้นจุดกลางเต็นท์นู่นนี่นั่นก็คือฝั่งของ หนองบัวระเวอำเภอหนองบัวระเวแต่เข้าทางหมู่บ้านท่าโป่งนะคะ เดินเชื่อมต่อกันได้ ในของกรมอุทยาน จังหวัดชัยภูมิเรานี่เองนะคะ ก็จะได้บรรยากาศแบบนี้ค่ะแบบถือว่าคึกคักมากนะคะเป็นการเดินออกกำลังกายพักผ่อนไปในตัวนะคะ บรรยากาศอย่างนี้เลย ชมแบบว่า เดินเรื่อยๆชิวๆเหมือนกับออกกำลังกายได้นะคะ จะเหนื่อยก็เหนื่อยแต่ก็สามารถหยุดพักหายใจชมเนี่ยค่ะต้นไม้บรรยากาศดีๆนะคะเส้นทางก็จะประมาณนี้นะคะ ทางเดินก็ต้องระวังนะคะเพราะว่าจะเป็นหินแบบนี้นะคะคือ เป็นธรรมชาตินะคะในการเดิน ถ้าฝนตกก็ต้องระวังลื่นนะคะ เดินก้าวให้ระวัง เพราะว่า จะทำเหมือนแบบธรรมชาติไว้ก่อนนะคะ ระวังในการเดินค่ะ เพราะว่าพื้นที่จะเป็นขรุขระด้วยหินเป็นธรรมชาตินั่นเองนะคะ ถ้าเดินมาตรงนี้ต้นปรงหรือต้นเฟิร์นจะเยอะหน่อยนะคะโซนนี้นะ ก็เป็น อีกจุดหนึ่งถ้าใครชอบอสายพันธุ์เขาเรียกว่ารักธรรมชาตินะคะ เป็นจุดอีกจุดหนึ่งเหมือนกันที่ เราเก็บบรรยากาศธรรมชาติตรงนี้จะเป็นต้นปรงหรือต้นเฟิร์นนะคะที่ขึ้นเยอะ นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ ธรรมชาตินะคะโซนนี้จะต้นปรงหรือต้นเฟิร์นจะเยอะ นะคะ ปรงหรือเฟิร์นนี้ไม่ใช่ว่าเอ่อ ต้นแค่นี้จะใช้ปีสองปีไม่ใช่นะคะนานนะคะก็ใช้เวลาเติบโตถึงจะโดนไฟไหม้ไฟเผาแต่เขาไม่ตายนะคะถึงฤดูฝนมาเขาก็จะแตกอย่างนี้นะคะ อันอันนี้ก็คืออยากให้เห็นนะคะว่าความทน การที่ต้นเฟิร์นหรือในอีกชื่อหนึ่งที่คนรู้กันก็คือต้นปรงนะคะ อ่านี่แหละค่ะตรงโซนนี้จะเยอะมากแล้วก็ธรรมชาติต้นแค่นี้ไม่ใช่ว่าแค่ปีสองปีนะคะใช้เวลาเติบโตนะคะ แล้วก็เป็นต้นที่ทน ทนทุกอย่างนะคะต้นปรงหรือต้นเฟิร์นนั่นเอง นะคะดูดิโซนนี้จะเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่เขาเป็นเมล็ด ไม่ใช่ว่าเขาจะแตกเมล็ดออกมาแล้วจะแตกเป็นปีนึงจะโตขนาดนี้ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวจะพาต้นนั้นอาจจะเห็นเมล็ดรอบรอบโคนเลย นี่คือเมล็ดเขานะคะ ที่ว่าขึ้นรอบ ขึ้นเยอะค่ะ แต่อันนี้ก็คือส่วนน้อยส่วนต้นเล็กนะคะ ที่ที่ถ่ายให้ดู จะมีใหญ่กว่านี้ก็มีแต่ตรงเนี้ยเราอยากให้เห็นว่าโซนนี้นะคะ ที่ว่าปรงหรือเฟิร์นนะคะ ป่าปงหรือป่าเฟิร์นหรืออันนี้แหละค่ะ คือสองชื่อนี้แหละ แล้วแต่ทุกท่านจะถนัดในชื่อไหนนะคะ นี่ก็คือเมล็ดนะคะ ไม่ใช่ว่าเมล็ดเนี้ยแตกออกไปแล้วจะเกิดอย่างที่พูด ไม่ใช่ว่าเขาจะเติบโตได้เร็วนะคะ ใช้เวลานะคะ ใช้เวลามากแล้ว ถ้าท่านเห็นปรงหรือเฟิร์นรุ่นเนี้ยไม่ใช่อย่างที่พูด ไม่ใช่แค่ปีสองปีแล้วจะได้ขนาดนี้ไม่ใช่ค่ะ เป็นพืชที่ทนมากนะคะ ดูดิ เอ้า ดินยุบโทษที นี่ นี่โคนเขานะคะ จะโดนไฟไหม้ไฟป่ายังไงเขาก็จะไม่ตาย ถึงฤดูกาลมาก็จะแตกแบบนี้ขึ้นมานะคะ โอ้โทษที นี่ค่ะ เยอะมากตรงนี้พี่น้อง ถือว่าวันนี้ก็คึกคักนะคะ นักท่องเที่ยวมาเยอะมาก เป็นอีกโซนหนึ่งที่เดินผ่านแล้ว ถ้าใครรักธรรมชาติ เห็นธรรมชาติ ถึงจะรู้ว่า อ๋อ แต่ละจุดแต่ละที่เพิ่นจะให้เขาเห็นและเรียนรู้ได้ นี่ก็คือธรรมชาติเลยค่ะเหนื่อยไหมคะ ออกกำลังกายเนาะ ค่ะ <laughs> ช่วงหยุดยาวนี้คึกคักเป็นพิเศษนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เดินกัน อ่า ชมนู้นชมนี้อยู่อย่างเงี้ยค่ะ เป็นบรรยากาศธรรมชาติ ทางก็อย่างที่บอกนะคะ ก็ดีหน่อย วันนี้ฝนไม่ตก ฝนไม่ลงเม็ด ก็คือบรรยากาศลมเอื่อยๆ เดินกันแบบชิลๆสบายได้ค่ะ เหนื่อยก็จะมีจุดให้พักให้ดูให้ชมกัน ตามแล้วแต่ที่ว่าท่านจะชอบชมตรงไหนดูบรรยากาศตรงไหนก็คือมี มีแบบธรรมชาตินะคะ ถ้าใครชอบธรรมชาติจริงๆก็อย่างนี้ค่ะ คือเส้นทางเนี้ย บอกได้เลยว่าธรรมชาติสุดๆ <laughs> แต่ก็มีแบบเหนื่อยก็พักได้นะคะ นั่งพักนั่งชม ก็จะเป็นโขดหินอย่างนี้นะคะ ให้เห็นให้ชมนะ คนรักธรรมชาติมาเดินตรงนี้จะจะชอบมากพี่น้อง จะชอบมากนะคะ ก็เป็นจุดให้ถ่ายให้ลงเซลฟี่กัน นี่ค่ะ เรามา ทุ่งดอกกระเจียวทุ่งที่สองนะคะ แต่แดดเริ่มออกแล้วพี่น้องจ๋าเดินมานี่สุดยอดของการออกกำลังกาย <laughs> สุดยอดอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้เป็นทุ่งสองก็คือ ดอกเขายังไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเพิ่ง เพิ่งโดนฝนแต่ทุ่งแรกก็คือเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ แต่ก็บรรยากาศธรรมชาตินะคะ อันนี้คือทุ่งสองนี้จะไม่ไม่ใหญ่เหมือนทุ่งแรกนะคะ ใช่ครับ ตรงนู้นน่ะบานเต็มที่เลยสุดยอดไม่ผิดหวังแน่นอน แต่เดินไกลหน่อยนะคะ ก็ประมาณโลกว่าจ้า อ่า ตรงนี้นะคะ ทุ่งสองก็จะมีอ่าจุดชมทางหน้าผาวิวบรรยากาศ อ่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งดอก โอ้ยโทษทีในการเดินต้องระวังพี่น้องเพราะว่าทางแบบนี้ค่ะ แบบนี้ขรุขระก้อนหินนิดนึง นะคะ อันนี้คือทุ่งสองนะคะ โอ้จะมีทุ่งสามทุ่งสี่อีก แล้วก็ไปผาหอหออีก โอ้โห แม่เจ้า <laughs> อันนี้คือทุ่งสองค่ะ ทุ่งบัวสวรรค์สองนะคะ ตรงนี้ ไป เราเดินเข้าไปกันเลย เช็คอิน ทุ่งบัวสวรรค์ทุ่งสองนะจ๊ะ ทุ่งนี้ก็ยัง เพราะว่าฝนเพิ่งลงไม่กี่นั่น แต่ แต่ทุ่งนี้ก็คือยังยังน้อยอยู่นะคะ ยังยังยังขึ้นแบบไม่เยอะเหมือนทุ่งแรก ทุ่งหนึ่ง แต่ก็ความสวยงามนี่ค่ะ นะคะ ธรรมชาติ นี่ค่ะ ถ้าภาษาเขาก็ขึ้นเพราะกระลอมกระแลมเนาะทุ่งสอง
เต็มแล้วค่ะทุ่งหนึ่งหลายคนอีกค่ะ
ค่ะ เต็มร้อยแล้วค่ะ บานไปไปถึงจะไม่ผิดหวังเลยทุ่งหนึ่ง
ไปท้ายหลายดอกเสนเนาะไปท้ายพุ่น
ไปทางไหนจ้ะ
ค่ะ
อันมาทางไหน
ค่ะเดินไปอีกเป็นกิโลกว่าค่ะ
เออไปโลกวนออกปะ
ใช่ค่ะ ไปทางออกกำลังกายมาแล้วอย่าผิดหวังค่ะ ตรงนั้นสวยเวอร์วังแน่นอน แต่ถ้าไม่อยากเดินก็กลับย้อนไปแล้วก็ขับรถไปเข้าทางทรัพย์มงคล ตรงนั้นอาจจะมีรถขึ้นลงหรือว่าเราจะขับรถขึ้นเองก็ได้ แต่ต้องถามเจ้าหน้าที่ว่า อันนี้ก็คือทุ่งสองคือทางนู้นที่ว่าเดินเดินก็คือ เหมือนก็ออกกำลังกายนะคะ นี่ค่ะ ก็ก็เป็นอีกทุ่งหนึ่งที่ว่าให้แวะจุดเป็นอ่าเที่ยวนะคะ นี่นี่คือทุ่งสอง บรรยากาศ แดดเริ่มออกแล้วตอนนี้ก็สายแล้วนะพี่น้อง แดดก็เริ่มออกแล้ว แต่ตรงนู้นก็จะเป็นทางเดินไปเรื่อยแต่เราจะไม่เดินไปหรอกค่ะ ก็เป็นธรรมชาติเป็นต้นไม้ที่ทั่วๆไป นะคะ อันนี้คือเก็บภาพบรรยากาศทุ่งสองตอนนี้แดดออกแล้วพี่น้อง ต้นไม้ก็สวยบรรยากาศก็ดี เดี๋ยวเราไปตรงจุดผาตรงนั้นเลยเนาะทุ่งสอง แต่แต่ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังทุ่งนั้นนะอันนี้อ่าต่อไปนี้ก็จะเป็นทุ่งสามทุ่งสี่แล้วค่ะ แล้วก็ผาหอหอลานกลางเต็นท์นะคะ ตรงนี้เดินขึ้นไปอีกค่ะ ตรงนู้นนะคะนี่ตรงนี้โอ้โหบรรยากาศ ดีมากเลย เป็นเป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะคะ มายืนตรงนี้โอ้ยเย็นค่ะ อันนี้ไผ่ที่เขาขึ้นมาแล้วก็นั่งแบบ โอ้ยบรรยากาศโอ้ยหน่อไม้ก็ขึ้นสูดลูดแซดลาดอยู่พี่น้องผู้ใด โอ้ยหน่อไม้หวกใหญ่ สูดลูดแซดลาดหักเผาเนาะ โอ้ยอยู่บ้านก็หลายอยู่ไหม เออ อยู่บ้านนี่ก็กินบ่ทัน จะสะอ่อนเด้ขันผู้เพิ่นบ่มีแม่นบ่ เอ้ยผุนพี่น้องลมบรรยากาศเอ้ยผู้ใดเมื่อยๆนั่นนะคะ อืมออกเดินทางมาเที่ยวพักผ่อนที่นี่ได้พี่น้องนี่ บรรยากาศปลายทิวไม้ไผ่รวกเมืองเย็นสบายเลยพี่น้อง ด้านล่างอำเภอภักดีชุมพลจ้ะ นะฝั่งไปทางนู้นก็ไปทางวิเชียรหรือเพชรบูรณ์ฝั่งย้อนวืบไปทางพุ่นก็เป็นหนองบัวแดงแต่ด้านล่างที่เห็นคืออำเภอภักดีชุมพลนะจ๊ะ พี่น้องจ้า นี่ค่ะ ก็คือทุ่งสองบรรยากาศทุ่งสองนะคะทุ่งแอดบัวสวรรค์ทุ่งสองหรือทุ่งดอกกระเจียวบานนั่นเองนะคะ อืม